ครู่ก็ได้เป่าคือกันค่ะ
แม่น ค่ะได้เป่า77อาจารย์สมจิตได้725นะคะ
ค่ะ
มาเด้อผู้สิได้สิมาแจกปลาร้า
ค่ะ ผู้ใดสิหยิบตามแม่ครู่เนาะค่ะ
ค่ะเนี่ยแม่ครูก็เสี่ยงโชคได้ฮอด7 3ตัวพุ่นแล้วนี่
ค่ะ 777ค่ะ
ปึกหนึ่ง มี77มี25
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเลขเสี่ยงโชคเนาะ
โอ้สามตัวเลยแม่ครู่
ค่ะ
7277ค่ะ
ค่ะเพราะว่า สะของอาจารย์สมจิต72เนาะ
ค่ะ
72เขาก็อย่าลืมเด้อค่ะ72แล้วแม่ครูหยิบได้ 77ค่ะสิได้แจกปลาร้ารอจังหน่อย
ค่ะ ค่ะรอแจกปลาร้าเนาะค่ะสำหรับยอดผ้าป่าค่ะ120377ค่ะ
ตำกันสิ
แจกปลาร้า และยัง
ไอ้ยังปะ
มีแต่60บ่มี50ล้าน ตัวเด่นเนี่ยเพิ่น ตัวเด่นตัวไหน5225
ตีลังกา
เนาะ 52 5225
ตีลังกา
52อันนี้เพิ่นหลายปีแล้ว
พอสมจิตเฮา
52
หยิบ52กับ
ค่ะหยิบ5225ค่ะ
ค่ะ
เอามาแจกมาเลย โบราณปลาร้าจ้ะ
อาจารย์ยาวสิลักเอาไว้
ค่ะ
อย่างนี้ก็แซ่บเบิดล่ะ
ได้กระเทียม แม่อ้อม
เอาไปละกินแน่ละอย่าไปขายต่อเด้อ
ปวดพ่อกินพ่อ ตำมือละ 3 เทีย
เอาเงินให้ไปยัง
ตำมือละ3 เทีย ขายเทียแจกมาให้แจกขอบคุณเจ้าภาพนะคะคุณชาลิสาบอกว่าแม่เตียงนะคะชาลิสา
ค่ะ
แม่เตียงบ่
ค่ะของแม่เตียงบ้านแม่เตียงบอกครับของคุณชาลิสานะคะ เป็นปลาร้านะคะเป็นแก้วบอง อันนี้แก้วบองนะพ่อนะ
กินโดนกับปลาร้า
ปลาร้าไม่เคยได้กินเลย
โลดเก่าโล
ขอปลาแดงค่ะขอ ปลาแดงจะมีตำบักหุ่งเลยคะ อันนี้ปลาแดงกินของไทย ไม่ได้กินของเรา
ของว่าตลาดเลย
แก้วบอง
โอ้โหตัวบอก
เอาไปตำเอาไปตำอยู่นะ
เอา เอา
เอาไปตำอยู่หน้ากินกับปิ้ง
มาไปบ้านใดเขามาเอาแล้ว
กินกับปิ้งปลาขาวนะคะ แก้วบองค่ะแก้วบอง ค่ะ มาเด้อมาเด้อ
มาวนเมาแก้วบองมาให้มันเบิดนี่มา
ผู้ใด
ผู้ใดแล้วก็มาเอารถมาเบิดแล้วก็แล้ว
คุณแม่ เดี๋ยวแก้วบองมาอีแม่ อีแม่เอาสีใด เอาแกงแมงดาบ่ปลาขาวแมงดาอันนี้น้ำพริกตาแดงนะคะสีแดง อันนี้แมงดา อันนี้น้ำพริกตาแดงฮอตแตงโม ตาแดงเลย
แตงโม
อันนี้มงคลชัยอาตาแดงกระเทียมเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ยิ้มมั้ง
อันนี้ <laughs> ต่อเต้ต่อเต้มาเข้าแถว ต่อเต้อาจารย์เต้นะคะ
ไปบ้านได้มาเอามา
ก็หยอก ก็หยอกเล่าอาจารย์เต้ อาจารย์เต้เอาสีใดคะ
เอาซ้อมสีครับ
เอาสองสีครับโอ้ ค่ะ หมดหรือยังคะวันนี้ได้ของเจ้าของผู้ละปลูกว่ะ อันปกติคันบ่ซื้อบ่ได้กินเนาะอาจารย์สุจิตก็ไม่คู่ค่ะก็ต้องได้ซื้อคือเก่าแม่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด้ค่ะมีน้ำพริกตาแดงตาหอมหัวอันนี้เขาอาจารย์น้ำพริกหยัง
น้ำพร
แมิงดา
ก ตัวนี้ แมงดา
ค่ะ
โอ้บ่เห็นหง
ตัวน้อยหลายตาพอดี
ค่ะ
เพราะว่าอายุน้อยนะคะบ่ทันเห็นหงค่ะ
<laughs>
เออเหลือหน่อย
ค่ะ
อาจารย์เกิดศูนย์หยังก่อน
07 อายุ
ออกแค่
วันเกิด21
ค่ะ
21
07ค่ะแม่ครูรุ่นไว้แล้วนะคะมี
ค่ะ
7007 1771 แม่ครูมักเจ็ดค่ะมี 79พร้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คันสิเน้นงวดว่าคันแม่ครูเน้น1กับ6แม่นว่า
ค่ะแม่ครู
1 มี1 5 17 19งวดนี้แม่ครูเน้นแต่มา2กับ7 เน้น7
ค่ะ เน้น7ค่ะ
7071แล้วก็79 นะคะกลับ
ค่ะ
รวยๆเด้อผู้ใด
พร้อม ค่ะ
ถือเอียงก็ได้
แต่ว่าบัดนี้จับฉลากได้77นะคะบ้านเลขที่แม่ครูอยู่บ้านนาหวานทำบุญวังหันเนาะวันที่6มกราวันเกิดแม่ครูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่377หมู่ 11 บัดนี้ยอดเงินบาทเด็ด337เด็ดตัวกลับกัน
หมู่11 ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่แม่ครู377นี่
ค่ะ
337นะคะ
ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมีแต่เป่ากับเป่า
ค่ะพี่นิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้การเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หาลังเทื่อก็แล้วแต่บุญไผมันการสะสมสร้างบุญเนาะค่ะถึงเวลาเฮาก็เบิกบุญได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะผู้ใดสิจองหมอลำไว้ก็ได้เนาะค่ะเพราะว่างวดนี้คันผู้ใดถือจะเลือกอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์เต็มวงเด้อค่ะเด้
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อฝากไว้ค่ะ
รวยๆสุขุสุขคน
ค่ะ
ค่ะ
เด้
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ จ้ารวยๆ
ะ
ค่ะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น70เริ่ม70วันนี้ก๋วยเตี๋ยวลูก
ค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ 70 ค่ะ
ค่ะที่บ้านแม่ครูละ570
ไปเปิดที่หอผู้คนละ
570คือเก่าค่ะ ค่ะ สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆค่ะ อย่าลืมยอดผ้าป่านะคะ120377ค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก้อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่เคยห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ชายเอ๋ยชายตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นลั่นความ อยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจใช่เพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าครึมน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตาโคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูวายคอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักบอกสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าผู้ห่วงน้ำนางนอง สีนางของนอกคอยเจ้าเอ
เอาไปนี่เอาค่ะศิลปูเนาะเอาฟังเพลงซาซาจากผลงานเพลงนะคะ เข้าไปเบิ่งได้นะคะทางช่อง YouTube มื้อนี้ร้องเสียงสดๆค่ะ สดสดมากๆสดจริงๆเนาะนางรำวันนี้พูดสดสด
สดอีหลี
สดใส วัยรุ่นสดใส สวยงามมาก พวกนางรำก็งามงามบ่ดอก ผู้ใดบ่ยิ้มผู้นั้นบ่ถือเลข
ขอเสียงผู้รวยหน่อยเร็ว มากราบองค์โพ เพื่อบูชาเสริมบารมี จะกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้ว คนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้ากำแพงเจ็ดชั้นบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรทำให้อมรตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบให้บินหนีไป ถึงจะเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบ่ลืม
กำแพงเกตันอายสิฝ่าฟันในถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากว่า นำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไหน ยามที่เป็นอายหัวใจจุดจอ เรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ฝากไว้นะครับทางที่เป็นครูเด้อ FC ทุกท่านทั้งบ้าน ครับอยู่ฟังใดไปเบิ่งในช่อง YouTube ของ แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองได้เลย
ค่ะงวดนี้ผู้ใดถือกระจองไว้เด้อหมอลำสิบ่ว่างเด้อ ค่ะ โชคมาร่ำรวยสุขทุกคนนะคะ
กำแพงเกตันอายเสียฝ่าปานในถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า นำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไหน ยามเป็นอายหัวใจจน จอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่
จนมาฮอดชาตินี้หนอ
สิขอสร้าง
บุญ
เพื่อ
จะหนุนนำ
ถอยไปยังกระโดดไปนั่งเรา เรื่องลำเรื่องถอย
อย่างละ
ปันถือคืนซินามิเนี่ย เออ
มันคือถอยไปใกล้ต้นเงินเถอะ
ขึ้นไปขึ้นไปเราถอยลงก่อนนี่ แสดงว่าเลขสองหลักนี่ 9779เนาะ 9779 7007ถอยลงแสดงว่าเป็นเลขล่าง
กลุ่มแม่เตียงกับก่อนอยู่ใกล้ๆเนาะ
เออย่านหมอลำบ่
ก่อนนี่เลยเป็นอย่างนี้
คนตากแดดเพราะว่าคนหนาวค่ะเอาบรรยากาศดีนะคะเอาฝากอีกผลงานก่อนลำหนึ่งนะคะ เสียงแคนแคน